คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 อย่ามาหาแอบดูเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ Happy Milk กันนั่นเองจ้า ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ ME88 กันนะคะทุกคน วันนี้เราก็มากับเกมดอกไม้ไฟวายเนาะก็อยู่ในค่าย PG กันอีกแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็ปรับ bet กันก่อนเลยเนาะท่านผู้ชม ก็ลุยกันเลยจ้ะก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ ดอกแรกมาก็ก้อนโตมาเลยว่ะโอ้โห super mega เกินปุยมุยโอ้โหวายลงแบบนี้ก็ต้องสวยสิจ๊ะ ไปลุยกันต่อ scatter ของเราก็คือดอกบัวนั่นเองนะจ๊ะ ก็ถ้าได้ scatter 3ตัวก็เข้า free game กันไปเลย ยังไงดอกนี้ โอ้โห สวยๆ ปังๆ รู้เรื่องเลยเจอวาย2แถวทีเดียวรู้เรื่องไหลรัวขนาดนี้ ก็ต้องยอมเขาแล้วละ super mega สุดปังอลังการมากพุงานนี้ โอ้ยเพิ่ม bet กันไปเลยสิจ๊ะ ไปจัดหนักจัดเต็ม เริ่มกันเลยดีกว่า เอาจริงแล้วขอ scatter หน่อย เมื่อกี้ก็จริงๆนะ เมื่อกี้ก็ของจริงนะทุกคน ใครได้ขนาดนั้นก็เลิกได้นะจ๊ะ ไม่ต้องไปต่อก็ได้นะทุกคน วันนี้แอดขอเข้า free game หน่อยละกัน โอ้โห เอาเรื่องเลยว่ะ free game มาดอกนี้ ขออะไรได้อย่างนั้น ขออะไรได้อย่างนั้นนะจ๊ะ ไป10หมุนไปเลย เริ่มปะ หมุนแรกยังไงเอ่ย หมุนแรกไม่มีตัวไหลหรือเปล่า โอ้ไม่มีตัวไหลว่าวายอุตส่าห์ลง โอ้วายอุตส่าห์ลง ยังไงไหลให้หน่อย ไหลให้หน่อย โดนคิวไป ไหลนิดๆหน่อยๆเนาะดีกว่าไม่ไหลเลย ดอกนี้ไป โอ้โห รู้เรื่องอยู่นะ รู้เรื่องอยู่นะ แต่จะสู้นอกเกมได้หรือเปล่า สู้นอกเกมได้หรือเปล่า เหลืออีก4หมุน เหลืออีก4หมุนดอกนี้มา ดอกนี้มา โอ้ได้50 บาท โอ้ยเนาะ ขอสวยๆหน่อยนะ หมุนสุดท้าย โอ้ย หมุนสุดท้ายก็ไม่ไหลเนาะ โอ้ยเนาะ อ๋อไม่เป็นไรทุกคนได้น้อยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะคือนอกเกมเราก็ได้มาเยอะแล้วเนาะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะพอหอมปากหอมคอเนาะทุกคนไปอย่าอยู่นานเดี๋ยวบานปลายเนาะได้แค่นี้ก็พอใจแล้วจ้ะเลิกกันเลยดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืม Me88 กันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ HappyMilk ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย